ชิ้นนี้เป็นงานของอาจารย์ประเทืองเอมเจริญนะครับอาจารย์ประเทืองเอมเจริญเนี่ย คล้ายๆจ่างแซ่ตั้งเขาอะไม่ได้รับการศึกษาด้านการงานศิลปะจากไหนเขาเรียนศิลปะด้วยตัวเองนะครับก็เดิมทีอาจารย์ประเทืองเนี่ยเขา เขาโตขึ้นมาเนี่ยเขาก็ไปทำงานที่ร้านเขาเรียกร้านวาดรูปคัทเอาท์โรงหนังนะครับพอวาดรูปคัทเอาท์โรงหนังบ่อยๆเขาเนี่ยเขาก็คล่องสามารถวาดรูปได้เร็วและวาดรูปได้ได้มีขนาดใหญ่ คราวนี้ การที่วาดรูปคัทเอาท์โรงหนังเนี่ยเขาก็มีสิทธิพิเศษเพราะว่าเขาสามารถจะดูหนังฟรีนะครับเพราะเป็นพนักงานโรงหนังนี่ก็ดูหนังฟรีเขาก็เลยดูหนังทุกเรื่องเลยเพราะชอบดูหนังคราวนี้มันมันมีหนังเรื่องนึงมาในเมืองไทยตอนประมาณปีสองพันห้าร้อยนิดๆเนี่ยชื่อหนัง Lust for Life เป็นหนังชีวิตแวนโก๊ะ เขาก็ไปดูเขาก็อิน เจ๋งมากเลยเขาก็เลยดูซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาดูเสร็จจำเรื่องจำอะไรทุกอย่างได้หมด แล้วเขาก็มามองตัวเองว่าเฮ้ยการที่เขาเป็นนักวาดคัทเอาท์โรงหนังเนี่ยมันไม่ได้สร้างสรรค์ อะไรให้โลกเลย เขาน่าจะ เขาน่าจะเป็นศิลปินเต็มตัวดีกว่าเขาก็เลยลาออกเลิก เลิกวาดคัทเอาท์โรงหนังไปเป็นศิลปินเต็มตัวปรากฏว่าเจ๊งไม่มีใครซื้องานเขาเลย เพราะว่ารูปเขามันดำปิ๊ดปีมันไม่มีความมันมันดูไม่มีคือคนสมัยนั้นมันรูปดำทะมึนเศร้ามันไม่มีใครเอานะแล้วชีวิตเขายิ่งเศร้าเขายิ่งวาดรูปเศร้าขึ้นมาพอเขาลาออกเขาไม่มีเงินเดือนเนี่ย บ้านเขาก็โดนยึดแล้วต้องต้องย้ายไปอยู่อยู่ไกลขึ้นไกลขึ้นลูกเมียก็ไม่มีอาหารกินต้องเก็บผักบุ้งกินนะครับแม่เป็นบ้ามีดแทงตัวเองคือแล้วก็มีลูกคนหนึ่งเป็นมะเร็งตายอีกคือเขาแบบชีวิตเขาเศร้ามากลูกเขาเลยดำปิ๊ดปีเลยนะครับไม่มีใครซื้ออีกแย่คราวนี้ก่อนที่จะ อดตายไปแล้วประเทืองก็มีวันหนึ่งถอดเสื้อแบบว่าถอดเสื้อไปนั่งมองดวงอาทิตย์ นั่งมองแสงของดวงอาทิตย์คือคนปกติคงไม่นั่งเพ่งดวงอาทิตย์ก็ตาบอดนะแต่ที่เขาก็พอมองอะมองจนมองจนได้ตั้งแต่เช้าจนเย็นเนี่ยมองว่าแสงดวงอาทิตย์เนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงยังไงในแต่ละวัน แล้วก็จำ จำแสงดวงอาทิตย์ต่างๆเหล่านั้นออกมาแล้วมาวาดภาพแสงของดวงอาทิตย์เกิดเป็นงานชุดจักรวาลขึ้นมาและงานงานแสงต่างๆเหล่านี้เขาก็ไปประกวดศิลปกรรมแห่งชาติปรากฏว่าได้รับรางวัลคนก็เริ่มเห็นว่าเฮ้ย คนนี้เก่งนี่นะแล้วภาพเขาเริ่มภาพมันสวยอะมันเป็นแสงต่างๆมันก็เลยเริ่มมีลูกค้าเริ่มอะไรต่างๆเขาก็เลยเริ่มลืมตาอ้าปากได้และต่อสู้มาจนได้เป็นศิลปินแห่งชาติจนกลายเป็นศิลปินที่ไม่มีสถาบันไม่ได้รับการศึกษาศิลปะจากไหนแต่ว่าได้ก็สามารถเป็นศิลปินแห่งชาติได้ครับ งานในยุคสำคัญสำคัญของประเทืองเนี่ยมีอยู่หลายยุคอยู่เหมือนกันยุคที่สำคัญที่เล่าให้ฟังไปแล้วคือยุคจักรวาลยุคนั้นก็คือยุคแรกที่เริ่มวาดแสง อีกยุคหนึ่งที่สำคัญมากๆคือยุคอเมริกายุคนี้ยุคแคลิฟอร์เนียเป็นยุคที่ประเทืองเนี่ย ประเทืองเนี่ยออกไปหาแรงบันดาลใจทั่วประเทศละคราวนี้ก็อยากจะออกไปหาแรงบันดาลใจจากนอกประเทศบ้างก็เลยเดินทางไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ไปพำนักอยู่ที่นั่นเป็นเวลาหลายเดือนแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานศิลปะระหว่างอยู่ที่นั่นโดยการดูแสงของอเมริกาต่างจากแสงของเมืองไทยไงอันนี้คือแสงของ แอล เอ นะครับเขาขึ้นไปอยู่บนเขาแล้วมองดูแสงของเมือง แอล เอ ว่าเป็นยังไงแล้วก็วาดพยายามวาดออกมาเป็นแบบนามธรรมแบบของประเทืองนี่คือภาพแสง แอล เอ ที่วาดที่อเมริกานะครับและภาพชุดนี้เป็นชุดที่ถือว่าเป็นที่น่าสะสมและมีคน อยากได้มากๆเต็มไปหมดนะครับ ก็ยกตัวอย่างอย่างภาพชุดนี้ที่เป็นชิ้นใหญ่ ใหญ่กว่านี้ประมาณสักเท่ากับ สักสามสามเมตรกว่าๆเนี่ย เคยเมื่อประมาณสองปีกว่าๆเนี่ยถูกเอาไปประมูลที่คริสตี้ที่ฮ่องกงนะครับ เป็นรูปเป็นแสงอันนี้เป็นแสง แอล เอ ใช่ไหมนั่นเป็นแสงของแกรนด์แคนยอนรูปนั้นประมูลจบไปเลยเกือบยี่สิบล้านบาทนะครับ เพราะก็คือยุคเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นงานยุคที่ดีแล้วก็ถือว่ามีคนตามหามากๆของประเทืองซึ่ง เป็นวาดภาพแสงของต่างประเทศ ซึ่งเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังทันสมัยอยู่เลยแต่ว่าจริงๆวาดตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าแปดแปดนะครับ เมื่อประมาณ สี่สิบ ปีที่แล้ว อันนี้คืองานชิ้นไฮไลท์ชิ้นหนึ่ง ซึ่งทั้งหมดเมื่อกี้เราเดินผ่านมาแล้ว หนึ่งร้อยสิบห้า ชิ้นถ้าให้เล่าทุกชิ้นอาจจะนานเกินท่านขออนุญาตเล่าแค่นี้ก่อน เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจอะไรยังไงจริงๆเนี่ยอยากจะเชิญชวนนะครับ ไม่มาเดินดูไม่คือมาเห็นแค่เดินดูเนี่ยก็ก็เพลิดเพลินแล้วเพราะว่าอย่างที่เคยเล่าเสมอๆว่างานพวกนี้ไม่ใช่งานในพิพิธภัณฑ์ไม่ใช่งานใน collection public มันคืองานสะสมของส่วนตัวของนักสะสม มันบางทีมันมีการออกมาโชว์แค่ครั้งเดียว เราอาจจะเห็นมันแค่ครั้งเดียวเมื่อมีการประมูลไปแล้วเปลี่ยนมือไปแล้ว ผมเชื่อว่าคนที่ได้ต่อไปก็หวงไม่แพ้กัน เพราะฉะนั้นบางชิ้นที่เราเห็นในวันนี้มันอาจจะออกมาโชว์ใน public แค่ครั้งเดียวในชีวิตเราก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาดูมา enjoy กับมันในวันนี้ที่เราได้ถูกเอามาแสดงเนี่ยมาดื่มด่ำกับมันแล้ววันหนึ่งมันจะถูกเก็บเข้าไปอยู่ในมือของนักสะสมที่หวงมันไม่น้อยกว่าเจ้าของเดิมเลยนะครับและถ้าใครสนใจก็เชิญได้ในวันที่ สามสิบ เนี้ยตอนบ่ายสองนะเราจะมีการประมูลในตรงนี้เลย มีการประมูลผลงานทุกชิ้นในนี้นะครับ แล้วก็ง่ายนิดเดียวก็มา register แล้วก็สามารถประมูลได้ ถ้าใครไม่รู้ราคาไงเรามีในสูจิบัตรเราจะมีราคาเริ่มต้นแล้วก็ราคา estimate เพราะฉะนั้นมันมันก็ง่ายสำหรับคนที่อยากจะเริ่มสะสมงานศิลปะง่ายนิดเดียวเราจะรู้หมดว่าราคาเท่าไหร่อะไรกันเรื่องจริงปลอมไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าทุกอย่างราคาสั่งมาให้หมดแล้วนะครับขอบพระคุณมากๆที่ร่วมฟังวันนี้นะครับ